เราก็ จะมาดูต่อนะครับว่าเราจะใช้อะไร ตอนนี้นะครับ เราจะมาใช้ในส่วนของ ประเภทหนังสือ นะครับ เอาทีละอย่างนะ ประเภทหนังสือ ในส่วนนี้นะครับเราก็จะมาใช้ตัวที่ชื่อว่า Add a Control นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือตัวหลักๆเลยครับ ที่เราจะใช้สำหรับในการจัดการฐานข้อมูลเราก็คงจะเป็นตัว Drop Down List นะครับ ก็วาดขนาดพื้นที่ลงไปนะครับ กะให้พอดีนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้หลาย field นะครับ ในการจัดการนะครับ วิธีการจัดการตรงนี้นะครับ ข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ข้อแนะนำเพิ่มเติมก็คงจะ เป็นในส่วนของการที่ เราต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเราเชื่อมต่อด้วยฐานข้อมูลที่เป็นแบบรูป field ในตารางนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากสมมติว่า field ที่เราใช้เผอิญว่าไม่ตรงกับที่เราต้องการนะครับ วิธีการก็คือให้ drag นะฮะ drag field นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการลาก field ที่เราต้องการเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น สมมตินะครับว่าไอ้ตัวนี้ไม่ตรงนะครับ เราอาจจะทำการ drag field นะครับ หรือลาก field เนี่ย ที่เป็นชื่อเรื่อง แล้วก็วางทับตำแหน่งที่เราต้องการ แค่นั้นเองครับ เขาก็จะทำการปรับ field ให้เป็นในรูปแบบที่เราต้องการนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของระบบออนไลน์นะครับ ในการจัดการข้อมูล อาจจะเร็วอาจจะช้านะครับ ต้องรอสักครู่หนึ่งอ่ามาละนะครับ อันนี้ก็ขอแก้คืนนะครับ อันแรกคือประเภทหนังสือก็ใช้ตามนั้นนะครับ คราวนี้แค่นั้นยังไม่พอครับ ตรงสไตล์นะครับ ตรงสไตล์เนี่ยจะเป็นรูปแบบของการปรับ property นะครับ หรือคุณสมบัติ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ขนาดตัวหนังสือเล็กไปก็สัก ยี่สิบสี่ ก็แล้วกัน นะครับ ยี่สิบสี่ นะครับ สีตัวหนังสือก็ประมาณนี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ background and border นะครับ สี นะครับ เอาประมาณนี้ก่อนก็แล้วกัน ได้แล้วนะครับ หนึ่ง field นะครับ ดูต่อครับ ต่อมาเป็นชื่อเรื่อง แล้วก็ปีพศ นะครับ เราก็มาที่เดิมครับ drop down list นะครับ กะให้พอดีนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เป็นชื่อเรื่องนะครับ แล้วก็ปีพศนะครับ ตัวนี้ก็มาที่ตรงคำว่าชื่อเรื่องครับ เช่นเดียวกันนะครับ เราก็มาที่ตรงสไตล์ เมื่อสักครู่นี้เราใช้ ยี่สิบสี่ ก็ ยี่สิบสี่ เหมือนกัน สีอาจจะแตกต่างกันได้นะครับ ตรง border นะครับ background and border แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ ต่อไปก็เป็นพศใช่ไหมครับ ตัวนี้นะ พศเราก็มาที่เหมือนเดิมครับ สังเกตนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือที่แนะนำเนี่ย เราเน้นแบบความเรียบง่าย ความสะดวกนะครับ การปรับแต่งไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ เราก็มาเป็นพศใช่ไหม แล้วเราก็มาเลือกเหมือนเดิมครับ ยี่สิบสี่ แล้วก็มาเหมือนเดิมนะครับ สีนะครับ สังเกตนะครับว่าจะพยายามเลือกสีให้มีความแตกต่าง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เลือกผิดนะครับ ต้องเลื่อนเลื่อนลงมาข้างล่างตัวนี้นะครับ จะเอาสีอะไรก็ได้ครับ นะครับ ขอ ขอให้มีความหลากหลายนิดหนึ่ง จากนั้นนะครับ เรามาดูต่อนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นผู้ส่งนะครับ ก็ยังเป็นตัว อ่า เป็น drop down อยู่นะครับ drop down นะครับ เราก็มาเหมือนเดิมครับนะครับ ผู้ส่ง เราก็มาตรงคำว่าผู้ส่ง แล้วก็มาตรงนี้เหมือนเดิมครับ ยี่สิบสี่ เหมือนเดิม เลื่อนลงมานะครับ จากนั้นก็มาถึงตรงตารางเมทริกนะครับ คือจะเป็นลักษณะของการเขานับข้อมูล record นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราก็จะมารู้จักการ add a chart ตัวนี้ แล้วก็ใช้เป็นเขาเรียกว่า scorecard นะครับ ตัวนี้ตัวแรกเลยนะครับ scorecard จากนั้นก็วาดพื้นที่ลงไป นะครับ แต่ในส่วนนี้เนี่ยการเขานับเนี่ย เราจะนับจากอะไรครับ ถ้าเป็นประเภทหนังสือ ภายในภายนอกเนี่ยจะไม่สามารถนับเป็นไตเติลหรือชื่อเรื่องได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะใช้เป็นชื่อเรื่องน่าจะดีกว่า นะครับ แล้วก็ไปตรงสไตล์ เหมือนเดิมนะครับ ปรับตัวหนังสือให้ใหญ่หน่อยก็แล้วกัน สีของตัวหนังสือก็ตามความเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวขอเช็คดูนิดนึงก่อน ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ คราวนี้เราอาจจะเห็นนะครับว่าเราต้องมีแผนภูมิด้วย เราก็ควรจะต้องขยับตรงนี้แล้วแหละนะครับ เป็นการปรับ เป็นการปรับนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่พอ แล้วก็ตัวนี้ก็กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็ขยับไปทีเดียวเลย นะครับ ถ้ายังไม่พอก็คงอาจจะต้องลดขนาดการแสดงผล นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราได้ครบแล้วนะครับ คราวนี้ก็เหลือ Pie Chart ตรงนี้ ตัว Pie Chart ตรงนี้เนี่ย เราก็เลือกอตัว Pie Chart เลย แล้วก็วาดไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าจะมีการประมวลผลทั้งนี้ก็คงจะขึ้นอยู่กับเรื่องของความเร็วทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ จะคล้ายเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้ อ่ะได้แล้วนะครับ แต่คราวนี้ในการแสดงผลตรงนี้เนี่ย เราย้อนกลับไปดูหน่อยครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของชื่อเรื่อง นะครับ ชื่อเรื่อง ดังนั้น ในส่วนนี้เราก็ควรจะใช้เป็นชื่อเรื่องนะครับ Dimension นะครับ Dimension เอาลองเอาชื่อเรื่องมาใส่นะครับ นี่ครับ ได้แล้ว แต่สังเกตว่าขนาดรูปภาพเล็กใช่ไหมครับ ไปที่ตรงสไตล์ครับ เราสามารถกำหนดได้ครับว่าจะให้เล็กหรือใหญ่ การแสดงผลจะเอาแบบนี้ไหม ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ และถ้าหากตัวหนังสือตัวเลขเล็กไปนะครับ เราก็อาจจะเลือกดูนะครับว่าจะปรับแก้ตรงไหนได้บ้าง สมมุตินะครับ นี่ก็จะใหญ่ไปใช้เป็นออโต้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราอาจจะต้องใช้แบบออโต้น่าจะดีกว่า จากนั้นก็ดูลักษณะนะครับ เราก็จะต้องมาค้นหาก่อนนะครับว่ารูปแบบการแสดงผลเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับทำเป็นเหมือนกับโดนัทนะครับ ถ้าตัวหนังสือใหญ่ไปก็จะไม่ได้ระบบประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก ยี่สิบ point ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ คราวนี้ในส่วนที่จะเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนที่จะเพิ่มเติม ก็น่าจะเป็นเรื่องของตัวสไตล์นะครับ โดยเฉพาะตัวที่เป็น Legend นะครับ เอามาเป็นด้านล่างกันละกัน ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ถ้าภาพใหญ่ไปก็ลดหน่อย เพื่อที่จะได้ขยับไปแล้วจะได้พอดีกับตำแหน่งที่เราต้องการ นะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้หลังจากที่เราได้ภาพตรงนี้เรียบร้อยแล้ว มาถึงส่วนด้านล่างกันบ้างละนะครับ ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์สำคัญนะครับ ก็คือเราจะจัดการเรื่องของตารางครับ เรามาดูกันก่อนครับว่าตารางมีอะไรบ้างนะครับ มีเลขที่หนังสือ ชื่อเอกสาร ประเภทหนังสือ วันที่รับผู้ส่งนะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็มาเริ่มต้นจากอันแรกเลยนะครับ เป็นเลขที่หนังสือนะครับ เลขที่หนังสือ แล้วก็ชื่อเอกสารนะครับ เลขที่หนังสือนะครับ อันดับแรกเลยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตอนนี้จะอยู่ในส่วนของ Dimension นะครับ เราก็มาเริ่มต้นที่ตรงเลขที่หนังสือกัน ถ้าต้องการอยู่บนก็วางไว้ด้านบนนะครับ เลขที่หนังสือ แล้วก็มาเป็นชื่อเรื่อง ถัดมานะครับ ชื่อเรื่องและ ถัดมาเป็นอะไรอีก ประเภทหนังสือ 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 อ่า เป็นอันที่สาม รู้สึกว่าเราเอาเข้ามาแล้วนะครับ ประเภทหนังสือตัวนี้ ตรงกับตัวนี้เลยนะครับ จากนั้นก็เป็นอะไรอีกครับ วันที่รับแล้วก็ผู้ส่ง วันที่รับ วันที่รับ แล้วก็มาเป็นผู้ส่งนะครับ คราวนี้มี record ที่เราไม่ใช้ด้วยนะครับ record ที่เราไม่ใช้จะเป็นตัวด้านล่างนะครับ เป็นตัวด้านล่างเลย เดี๋ยวขอเช็คดูก่อน จะมีอยู่ record หนึ่งนะฮะ ที่เราไม่ได้ใช้ อันนี้ก็ขยายให้มันเต็มพื้นที่หน่อยครับ เพื่อที่ขนาดตัวหนังสือจะได้สวยนะครับ ตัว Record เขาเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่ไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าถ้าหนังสือรับมาหนึ่งเรื่องก็คือนับเป็นหนึ่งนะครับ ดังนั้นทุกอันเนี่ยก็จะนับเป็นหนึ่งนับเป็นหนึ่งหมดเลย ดังนั้นเราก็ต้องเอาตัดทิ้งไปนะครับ ถ้าเราจะตัดทิ้งไปเนี่ย เดี๋ยวเราต้องขยับหน้าจอนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะมอง field ได้ไม่ทั้งหมด จะอยู่ล่างๆเลย ตัวนี้ครับ Record เขานะครับ ตัวนี้ตัดทิ้งตัดยังไง ก็คลิกเลยนะครับ เอาใหม่ เดี๋ยวนะครับ ตัว Record เขานะครับ ปกติเราสามารถลบทิ้งได้เลยนะครับ ขอดูให้ทั่วก่อนนะครับ เพราะว่าตัว Record เขาน่าจะมีตำแหน่งเดียว อ่า ตรงนี้ครับ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวซอสนะฮะ เราก็ต้องมาตรง Matrix นะครับ แล้วก็กดกากบาทตัวนี้นะครับ กดกากบาทตัวนี้กดไป ตัวนี้จะหายไป คราวนี้มาจัดการตรงนี้ต่อครับ เราจะเห็นนะครับว่าในส่วนตรงที่เป็นปัญหากับการใช้งานคือขนาดตัวหนังสือเล็กเกินไป เราต้องมาตรงสไตล์ครับ และเราก็มาปรับขนาดของตัวหนังสือ ลองปรับดูซิ ขนาดนี้โอเคไหม สิบหก เดี๋ยวขอดูสัก สิบแปดซิ อ่า ประมาณนี้ ขยับได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ น่าจะทำให้ตัวหนังสือชัดเจนขึ้นนะครับ น่าจะทำให้ตัวหนังสือชัดเจนขึ้น อ่า ตามนี้นะครับ ตอนนี้เราได้ครบแล้วนะครับ เราได้ครบแล้ว แต่ แต่ยังขาดการลิงก์ที่ตัวเอกสารนะครับ หมายความว่าหากเราทำการคลิกไปเนี่ย ไอตัวนี้เนี่ยก็จะไม่เกิดอะไรในการลิงก์กับไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ที่เราได้ทำ ยู อาร์ แอล ไว้ จำได้ใช่ไหมครับ ว่าตัวที่เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เราได้มีการลิงก์เอาไว้นะครับ ลิงก์เพื่อเชื่อมต่อกับไฟล์เอกสาร พี ดี เอฟ นะครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็คือเราจะทำการนะครับ เราจะทำการ add field นะครับ เราจะทำการ add field การ add field ก็คือคลิกมาตรง add a field ตรงนี้ด้านล่างเลยนะครับ คราวนี้เราก็จะต้องมาทำการตั้งชื่อเขาก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ ชื่อ field name นะครับ ชื่อตรงนี้ ขอตั้งชื่อว่าเป็นชื่อเอกสารก็แล้วกัน จะไม่ซ้ำกับอันนี้ อันเดิมเป็นชื่อเรื่องใช่ไหมครับ อันนี้เป็นชื่อเอกสาร แล้วก็การลิงก์คำสั่งง่ายๆครับ ใช้ hyperlink hyperlink นะครับ โดยที่จะต้องเอา ยู อาร์ แอล เป็นตัวตั้งต้น แล้วก็ใส่คอมมานะครับ จากนั้นก็มาเชื่อมต่อด้วยตัวชื่อเรื่องนะครับ ถ้าคำสั่งถูกต้องตรงด้านล่างตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายถูก นะครับ ตรงด้านล่างตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายถูก จากนั้นก็ไปที่ตรงคำว่า Save ครับ ถ้าเราตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะ ทุกอย่างเรียบร้อย Save ก็ถือว่าเป็นการเก็บ Record ละ จากนั้นก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ กดปุ่มยืนยัน ให้สังเกตนะครับว่าตอนนี้ตัวชื่อเอกสารจะเข้ามา เราจะเอาชื่อตัวนี้ไปแทนตัวชื่อเรื่องนะครับ วิธีการแทนแทนยังไงครับ ง่ายๆเลย เลื่อนลงมาครับ เราก็ถ้าไม่เอาตัวไหนนะครับ เราก็ให้ทำการลบทิ้ง จากนั้นก็เอาชื่อเอกสารมาแทรกตำแหน่งตามที่เราต้องการนะครับ เมื่อแทรกเสร็จอย่าลืมนะต้องปรับขนาดด้วยสิ่งที่จะแนะนำในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของตัวตารางนะครับ ในส่วนของตัวตารางตรงนี้ เราลองดูซิว่าตรงหัวตารางเห็นไหม Table Header นะครับ มีขนาดที่เล็กมาก สัก สิบหก ก็ได้นะครับ หรืออาจจะ สิบแปด ดี ลองดูซิ ผมว่าประมาณสัก สิบหก ก็สวยละนะครับ ก็ประมาณขนาดนี้ก็น่าจะโอเคละนะครับ ตอนนี้รูปแบบของเราถือว่าสมบูรณ์ตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูเลยนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการกด View ครับ เป็นไงครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ การสืบค้น อ่า ลองได้ครับ เห็นไหม เขาเก็บ record ให้เรา อ่า ปลดออก ปลดออกก่อน สมมุติว่าจะเอาเป็นภายนอกสี่เรื่องนะครับ ก็จะเหลือสี่เรื่องตามที่เราพูดถึง มาตรงชื่อเรื่องบ้างครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะค้นหาเรื่องของมอบโล่โรงเรียนดีเด่น แล้วก็แจ้งผู้ปกครอง ก็จะเป็นสองเรื่องนะครับ อันนี้ถ้าไม่เอาก็อย่าลืมนะครับ ก็สถานะเดิมก่อน ปีพศครับ เอาปีหกสามพอนะครับ ปีหกสาม มาตรงผู้ส่งบ้างครับ ผู้ส่งสมมุติว่าเอาเป็นของกระทรวงอย่างเดียว นี่คือที่เป็นผู้ส่งของกระทรวงนะครับ อย่าลืมนะ ตำแหน่งตรงนี้ก็มีผลนะครับในการรายงานในรูปแบบของแผนภาพนะครับ รายงานในรูปแบบของแผนภาพ ในส่วนถัดมานะครับ ในส่วนถัดมาก็จะเป็นตัว Matrix นะครับ หรือ Scorecard นะครับ Scorecard เนี่ยก็จะบอกเรื่องของชื่อเรื่องนะครับว่าณขณะนี้มีการแสดงกี่ Record นะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยในส่วนของการรายงานส่วนบน มาดูส่วนล่างบ้างครับ ที่ว่าลิงก์กับตัว พี ดี เอฟ ครับ การลิงก์กับ พี ดี เอฟ นี่ก็ง่ายๆครับ เมื่อลิงก์ตามที่เราได้กำหนด Hyperlink แล้ว ลองกดเข้าไปดูครับ ส่วนนี้ก็เรียบร้อยเห็นไหมครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยสำหรับในการที่จะเชื่อมต่อตัวไฟล์เอกสารที่เราต้องการนะครับ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ แล้วก็เรียนรู้แบบเวิร์กช็อปนะครับ การใช้ Google Data Studio แบบง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกอบรมนะครับ ที่ผู้เรียนสามารถลองเอาไปประยุกต์แล้วก็ปฏิบัติ แล้วก็สามารถนำเอาไปใช้งานจริงกับองค์กรได้นะครับ ก็หวังว่าเวิร์กช็อปการอบรมครั้งนี้นะครับ ผู้เรียนจะได้รับประโยชน์จากการเอาไปฝึก แล้วก็เอาไปใช้งานจริงนะครับ ทางศูนย์คอมพิวเตอร์ก็ขอนำเสนอหลักสูตรการอบรมตัว Google Data Studio เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ หรือว่าการอบรมครั้งต่อๆไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีหลักสูตรไหนน่าสนใจก็เดี๋ยวจะทำนำเสนอในรูปแบบเวิร์กช็อปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ